สนใจปั๊ม GP ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมารีวิวครับผม เอ็มบัปเป้ของเวอร์ชัน Player of the Week นะผมของเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา ยังไม่ได้รีวิวเลยนะครับผม เอ็มบัปเป้นะมาจัดวันนี้แล้วกันนะผม เป็นเท้าขวานะฮะ เวอร์ชันนี้ก็ค่อนข้างแตกต่างนะ ค่อนข้างแตกต่างเหมือนกันแต่เล่นได้กองหน้าซ้ายขวาได้หมดนะครับผม มาทำเกมรุก 94 บอลชน 96 เลี้ยงบอล 99 แล้วมากับตัว 99 ส่งสั้น 85 อันนี้เพิ่มขึ้นมาแน่นอน ส่งสั้นเพิ่มขึ้นแน่ๆ แต่จบสกอร์ 94 นี่ลด <laughs> อันนี้ลดนะผม 94 เนี่ยนะ ความโค้ง 85 สปีด 99 สปีดต้น 99 อันนี้ก็เหมือนเดิมนะพลังการยิง 87 กระโดด 93 นี่เพิ่มขึ้นมานะ แล้วก็แข็งแกร่ง 88 นี่ก็เพิ่มขึ้นมาอีกนะผม balance 97 stamina 91 นะผม มีจบสกอร์ที่ลดนะ มีจบสกอร์ที่ลด แล้วก็พลังงานยิงที่ลดนะ ส่วน ที่เพิ่มขึ้นมาก็จะมีแข็งแกร่ง มีกระโดด แล้วก็แล้วมากับตัวนะผม 99 เลยนะ โอเคต่อไป skill ก็จะมีสับขาหลอกครับผม double touch ฮะ cross over turn Scott move ครับผม มีชิปบอลนะ มียิงลูกพุ่ง ยิงท่ายาก ยิงโดยไม่ต้องจับบอลนะ มีลูกไขว้ด้วยนะผม แล้วก็ skill เรียกฟาวล์ผมสไตล์ก็จะเป็นแบบพวกล่าตาข่ายนะ เช็คล้ำหน้าได้ดีนะผม วิ่งฉีกเพื่อหาช่องนะฮะ แล้วก็อาจจะมีเลี้ยงไปริมเส้นเพื่อเปิดบอลนะผม แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นการทำประตูนะผม แต่เปเป้เนี่ยที่ใช้มาเนี่ยแม่งล้ำหน้าบ่อยที่สุดแล้วจริงๆเปเป้เนี่ยมันจะเช็คล้ำหน้าอะไรของมันวะแม่งล้ำหน้าบ่อยมากนะมา ปเป้ปเป้นะครับผม มาจัดลงเล่น Open Challenge นะ Open Challenge อยู่นี่ อยู่นี่นะฮะ โอเคครับผม ไปฮะ โอเคครับผมมา เกมแรกสำหรับ
Well, good evening to you and welcome on this most perfect evening for a game of football.
เอ็มบัปเป้นะครับผม นะ เอ็มบัปเป้ มา
Conditions are absolutely splendid,
นะจบสกอร์อาจจะน้อยลงไปนิดหนึ่ง
and the folk of this town have come out in their droves for this match.
นะแต่ก็ไม่น่าใช่ ปัญหา นะผม เอ็มบัปเป้ฮะ
Why wouldn't they? It is an
มาเกมแรก
body has been attracted to it.
มาที่ปัปเป้ผมฝากดูแต่ส่งสั้นดีขึ้นนะ
It has been the talk of the town,
ส่งสั้นโอเคขึ้นนะฮะ
and the buses have been packed, double-decker.
มา ที่โด ดูรอมา
Cristiano Ronaldo.
ที่เอ็มบัปเป้ผม ฝากเดยองแล้วก็แทงลูกนี้ เอ้า ไม่ถึงอะ
Van Dijk, 0-0.
ฝากเดยองยกไปเลย เอ็มบัป เป้ลูกนี้
We're just back from your break. He's just buried the ball at the resumption of the second.
นะ แม่ติดฟันได้ มาที่โดครับผม
And it's Cristiano Ronaldo.
ดูแทงหลุดมาเลยครับผม ความเร็ว
Ball through needs to be good here.
ทันอยู่ แล้วมุมนี้ ยิงเรียบร้อยดีครับผม
Shot and the shot!
โอ้โห
Goal!
ความเร็วยังเร็วเหมือนเดิม นะทุกคน
Some players are just capable of grabbing a game by the scruff of the neck, and his immense talent makes a sudden
นะ ยังเร็วเหมือน เดิม นะมา ปเป้ยิงไป1เมตร นะ มาที่โด
bang.
ฝากเอ็มบัปเป้ไปฝากแล้วก็แทงลูกนี้ยิงเลย
Cristiano Ronaldo.
โอ้โห
Mbappe!
เซฟว่ะนะ แม่
And he's there to make a great save.
ส่งสั้นดีขึ้นเยอะเลยนะผมว่า
The keeper really dug out his defence then.
ส่งสั้น ค่อนข้างดีขึ้นเยอะเลย
A magnificent effort.
นะ มาที่เน็ตเวทฝากให้โดลูกนี้
Vieira plays it forward. Now it's Cristiano Ronaldo.
โดแทงมาเอ็มบัปเป้หลุดอีกแล้วยิง
Mbappe!
โอ้โห
Mbappe!
นะฮะ <laughs> เอาเรื่องแล้วผมก็ยังโหดเหมือนเดิมนะแต่ส่งสั้นดีขึ้นนะ
Goal they've been
เวอร์ชันนี้ที่ชัดๆเลยคือส่งสั้นดีขึ้นเยอะ
Thinking about that, I think they perfected that on the training ground because it took them seconds to get the ball from back to front, and they really commit forward in numbers too.
นะผม ชิงกับโดนี่ค่อน ข้างแม่นขึ้น นะ แม่นกว่าเดิมเยอะเลย ดูครับผม บัปเป้
That was
มาที่เอ็มบัปเป้ ไปฝากให้โด
Mbappe. And here's Cristiano Ronaldo.
วน แล้วก็แทงมาเอ็มบัปเป้ลูกนี้หลุดอีกแล้วยิงโอ้โห
Mbappe.
คือแม่งดีนะเวอร์ชันเนี้ยนะวิ่งหาช่องดีโอ้โหกดออกไปเลยฮะ
Clear here.
โอ้โหเกมแรกครับผม
Oh, beautifully dispatched.
ยิงไป3 เม็ดนะฮะสำหรับเอ็มบัป เป้นะ
There was no reaching that.
คือส่งสั้นดีขึ้นเยอะ
Well, you know, sometimes it pays off not to think too much about things, just put your foot through it, and that was a good example.
ส่งสั้นดีขึ้นเยอะ นะผมจบ สกอร์ก็ลดลงมานิดนึงแต่ ก็ยังยิงเข้านะ
Great contact, and
แค่เข้าก็ พอแล้วจริงๆนะแต่ส่งสั้นเนี่ย
the keeper had very little chance.
ชิ่งกับโดค่อนข้างดีขึ้นนะผมว่ามา
He's made it three.
ต้องไปต่อเกมที่2 นะผมไปฮะ
Quite a day at the office.
โอเคผมมาต่อเกมที่ 2 สำหรับเอ็มบัปเป้นะฮะ
Well, we have the most perfect day for you.
ค่อนข้างโหดนะ
A warm hello in every sense of the word.
ส่ง วิ่งแล้วก็ยิง
The sun is out and football has
นะผม สไตล์นี้เลย ส่งชิ่ง วิ่ง
a special place on this most idyllic of days.
ยิงนะ ผม ส่งชิ่งยิงฮะ เอ็มบัปเป้ว่ะ นะแต่ ส่งสั้นดีขึ้นเยอะ
A fixture ahead of us to which we've all been looking forward for.
นะ บีราผม ต่อให้
And it's Cristiano Ronaldo.
มาที่เดยองมาเอ็มบัปเป้
Mbappe.
โอ้โหแหลกนิดหน่อยฝากเน็ตเวทแทงเอ็มบัปเป้หลุดอย่าง
Nedved.
งี้
He's had a look.
ยิงฝั่งนู้นเรียบร้อยเลยครับผมโอ้โห
Shooting chance! Oh,
โหดจริงนะฮะเอาว่ะ
Anderlecht take the lead.
เวอร์ชัน นี้นะ คือมันชิ่งได้นะชิ่งได้ดีกว่า
Well, that always looked the likely outcome.
เดิมนะ นะ
Now it's Messi.
มาที่เน็ตเวทครับผม ฝากเอ็มบัปเป้ฮะ ไปฝากให้โดแล้วก็ชิงลูกนี้ไปคนเดียวความเร็วระดับนี้ความเร็ว
And it's Cristiano Ronaldo.
ระดับนี้แต่ขอส่งละกันโอ้โหส่งธรรมดาไม่เป็นนะต้องไขว้นะผมไม่ต้องไขว้นะฮะ
He's on his way. Goal! And already they're looking to run away with it.
เวอร์ชันนี้รู้สึกว่าจะเข้ามือกว่าเวอร์ชันที่แล้วอ่ะ <laughs> นะผม
Simplicity itself.
เวอร์ชันนี้รู้สึกว่าจะเข้า มือกว่าเวอร์ชันที่
Well, the keeper has every right to have a moan at his defenders for that because they never got tight to the scorer.
แล้วนะฮะเพราะว่า มันส่งสั้น ดีไง ส่งดี ขึ้นนะ ตัว 101 เนี่ยส่งไม่ดีขนาดนี้นะแต่101คมมันนั้นคมจริงแต่ส่งไม่ดีแต่นี่ส่งดีตัวอย่างครับผม
Simple as. At 1-0, this contest is still nicely poised, but now that it's gone to two, mindsets are affected a lot more.
ไปวิ่งแล้ว แทงมาอย่าง นี้ปลายบอล ฝาก ดูถึงไหมตะเปยังดักได้
Winning belief one way and that uneasy feeling the other.
โอ้โหไม่ถึง อ่ะ น่าเสียดาย มาที่คริสเตียโน
And here's Cristiano Ronaldo.
ฝากให้ปาเป้ เป้ฝากฝั่งนู้นแล้วก็แทงเบาๆปาเป้ยิงเท้าซ้ายอุ้ยไม่เข้าฮะ
Mbappe. Oh, that was nice, but not quite the end product required.
หลุดกรอบไป นะผมเท้า ซ้ายฮะ โอเค
Didn't quite come off on this occasion, but it only needs a gentle tweak.
เอา เรื่อง นะ ที่มันส่งสั้นดี ขึ้นน่ะ จบสกอร์ มันไม่ใช่ปัญหาปาเป้ครับผมปาเป้ที่ผ่านมาก็คือส่งสั้นที่ไม่ค่อยจะแม่นสักเท่าไหร่นะแต่เวอร์ชันนี้นี่สุดว่ะ
Neymar and
โอเคผมจบครึ่งแรกฮะอยู่ที่ 2-0นะผม
first 45 minutes are
ยิง1 แอสซิสต์
to review the first half.
1 เอ็มบัป เป้นะฮะ
Well, it's looking pretty straightforward, Peter.
ค่อนข้างสุดเรื่องส่งสั้นนะ
They've got themselves into a very good position, so why dither from here when they can
ส่ง ชิ่งยิง นะผมปาเป้ เวอร์ชันนี้ฮะ ค่อนข้างโหด เลย
repeat their first half success with
นะโอเค มาต่อ เกมครึ่งหลังของเกมที่2นะ
another short spell?
เอ็มบัปเป้ว่ะทุกคน
Anderlecht ahead 2-0, and they are looking good.
ปาเป้ว่ะเวอร์ชันนี้ ต้องลองใครเปิดได้นะลองเล่นดู
So we're just settling back into this second half.
แล้วก็ยกมา อย่างนี้เอาอย่าบอกว่าหลุดนะ หลุดไหมเกือบหลุดว่ะ
Takes one over.
นะ มาที่โดครับผมดูเราไปวิ่งแล้วก็
Winner of him this time, but I'm sure he'll go again.
ยกไปเลยลูก นี้โอ้โหไปครับผมคนเดียวคนเดียวคนเดียวอย่างนี้วนเข้าใน
Mbappe, crowd calling for him to shoot.
มา โอ้โห ยิงโอ้โหไม่เข้าโอ้โหวนมาดีมากแต่ยิงไม่เข้าฮะ
Shapes to shoot! Forward it goes.
อีหยังวะ <laughs> คือวนมาดีมากอะ แม่งยิงไม่เข้า
Great strength, too strong for his...
น่าเสียดาย มาที่เอ็มบัปเป้ครับผมฝากดูเหมือนเดิมยังได้อยู่ฮะ
Mbappe.
ไปฝั่งนู้นก็ได้ไปครับผมเน็ตเวทฮะ
Nedved
เน็ตเวทมา อย่างนี้
is onto it and can take it on.
ปะเป้รออยู่แล้ว
Room for a shot.
ปาดมาถึงไหมโอ้โหไม่ถึงใคร สักคน
He's got a crucial block in there.
เนี่ย ดักสวยลูกนี้ เสียเฉย
And he's given the answers.
มาที่เน็ตเวทครับผมเน็ตเวทแทงมาเลยลูกนี้โอ้โหหลุดอย่างเดียว ฮะ
One through here.
หลุดอย่างเดียวอย่างเดียวเขาขวายิงเรียบร้อยลูกนี้ไม่น่าพลาดครับผมโอ้โหมันสุดจริง
He's got away.
สุดจริงนะ โอ้โห โอเคผมจบเกมที่ 2 นะฮะ
And that will be the final act.
เอ็มบัปเป้นะผม
Anderlecht were irresistible here, dominant, utterly ruthless.
โอ้โห <laughs> สุดนะ 2 เกมแม่งยิงอย่างโหด เลยนะผม
Only ever one result,
เอ็มบัปเป้นะ ฮะ
comfortable win.
มันไม่ ธรรมดาแล้วนะ
We look back on the game then, Jim.
ผม นะ2 ลูกแอสซิสต์ 1 นะโอ้โห
Anderlecht won thanks to a disciplined game plan.
เอาเรื่องนะทุกคนคือมันส่งสั้นดีนะ
Homework provided the groundwork and it exploited an obvious central weakness.
อันนี้ ลูกแรกครับผมชิ่งกับเน็ตเวทฮะแล้วก็มา เน็ตเวทส่ง ไปโอ้โห
Well, thanks for your company, Jim, and a very good day to you.
แล้วก็ ยิงเลยโอ้ ย ลูกอย่างนี้นะใช่ว่าจะยิงกันได้ทุกคนนะ นะโอ้ยถือว่าหาช่องดีเต็ดแล้ววันนี้ผมเล่นไม่ล้ำหน้าเลยนะ เวอร์ชันเนี้ยแต่เป็นเวอร์ชันก่อนที่ผมมีอ่ะแม่งล้ำหน้าบ่อยมากจริงๆเวอร์ชันนี้เล่นไม่ล้ำหน้าเลยว่ะ แล้วก็ลูกนี้อีกแล้วไปคนเดียวความเร็วอันนี้ใช้ความเร็วฮะ แล้วก็ปังโอ้ยนี่ส่งไขว้ครับผมนะนึกว่าจะยิงเองแต่อันนี้ไขว้นะผมลูกไขว้ฮะ นะ โอเคส่งสั้นดีขึ้นดีขึ้นเยอะนะ วันนี้ปะเป้ มาแล้วก็ปัง หลุดกรอบ <laughs> หลุดกรอบนะผม ปะเป้อีกแล้วแทงมาครับผมค่อนข้างโอเคนะ แล้วก็ยิงเรียบร้อยเลยฮะ ค่อนข้างโหดเลย นะผม ติดเซโป้งนิดหน่อยวะลูกยิงเอ็มบัปเป้ นะ อันนี้จะเป็นลูกแรกครับผม ลูกนี้ยิงยากอยู่นะ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะผมปะเป้ฮะคือว่าส่งสั้นดีขึ้นเยอะ ส่งสั้นดีขึ้นเยอะอาจจะจบสกอร์ที่แบบไม่คมเท่าเดิมยิงไม่แรงเท่าเดิมแต่ส่งสั้นก็สำคัญนะครับผมส่งสั้นก็สำคัญเวลาชิ่งนะชิ่งแล้วเลี้ยงหลุดและความเร็วแม่งได้ด้วยแล้วยิงมันก็ไม่ได้น่าเกลียดนะโอ้โหแม่งได้ดีขึ้นเยอะนะผมส่งชิ่งยิงโคตรโหดเอ็มบัปเป้นะผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะส่วนใครจะปั๊ม GP หรือเติมทองก็ทักเข้าไปในเพจนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.